สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าหนึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวผมมาจะมาแกะลังลุ้นเพื่อที่จะ คนนะครับคละเคล้าให้เข้ากันนะครับ <laughs> ไม่ใช่ผักนะฮะก็เดี๋ยวจะมาเปิดลุ้นแถมยกลังด้วยนะครับเหรียญนี้ก็กะกะจะเก็บไว้เองนะครับก็เลยอยากจะเปิดเลยนะครับอยากจะลุ้นกับเขาบ้างนะครับเพราะว่าในลังนี้นะครับแบ่งลุ้นละห้าร้อยนะครับ พี่ๆที่จองเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจับให้เลยแล้วส่งให้วันนี้เลยนะครับส่วน พี่ๆที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะลงตะกร้าไว้ด้วยนะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับรับลุ้นเดิมๆซีนเดิมๆเอาไปแกะลุ้นกันเอาเองนะครับก็อาจจะโชคดีก็ได้นะครับสำหรับท่านที่รับลุ้นไปนะครับก็เดี๋ยวผมแกะลุ้นนี้ให้ดูก่อนนะครับว่าตัวอย่างเหรียญเป็นแบบไหนนะครับที่เหลือนะครับผมจะคะเขาในลังให้นะครับ ครับผมครับสำหรับชุดแถมยกลังนะครับก็จะมีเนื้องอนะครับเนื้อนวะนะครับปะปนกันไปเนาะนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญนี้จะได้อะไรนะครับ แกะเลยนะครับพระผมเอง <laughs> ผมอยากแกะนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหโคตรสวยเลยว่ะ <laughs> ดีนะไม่ได้แบ่งกล่องสวยเกินนะครับ อึ๊บ อึ๊บ สี โหสีมืดๆแล้วว่ะ <laughs> สีมืดๆแล้วนะ เอ้ยเอ้ยกลับด้านนิดนึงนะครับลุ้นนิดนึงนะอือนะ ฮึบ สี สีอะไร เฮ้ยไม่แปะ เฮ้ยสีขาวว่ะ เอ้ามาดูสิข้างหน้า อุ๊ยข้างบนเป็นสีทองทอง เนื้อเงินครับเนื้อเงินลงยาขอบจีวรนะครับเขาติดกระดาษกาวมาด้วยนะครับข้างหลังนะครับ มาดูเลขได้ไหมนะครับดูเลขไปพร้อมๆกันนะครับถ้ายาวเกินไปต้องขอโทษด้วยนะครับ มือสั่นไปไหนนะครับ โฟกัสก็ไม่มีนะครับกล้องนะครับ ฟืบนะครับ หมายเลขหนึ่งสองสองนะครับเป็นเนื้องอนะครับเป็นเนื้อเงินนั่นเองนะครับ อืมโอเคก็ยังดีนะได้เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาขอบจีวรนะครับขอบคุณนะครับ ต่อไปเรามาคะเขานะครับลังลุ้นกันเลยนะครับก็เพื่อความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวจะส่งพระไม่ทันนะครับ รีบๆกันไปเลยนะฮะ ลังลุ้นนะครับ ขออนุญาตแกะแบบ เร็วๆเลยนะครับ ก็ตรงนี้มีพลาสติกเนาะนะครับเรามากรีดตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับกรีดเสร็จปุ๊บ ก็เปิดอย่างนี้ปะ น่าจะใช่เนาะ ปึ๊บ แวบ แวบนะครับอ่านะครับ ก็ไม่มีอะไร <laughs> มันไม่มีอย่างนี้อยู่แล้วป่ะนะฮะ นะครับแกะเลยนะครับ แกะเลยนะครับ นี่นะครับเต็มๆอย่างนี้เลยนะฮะ นะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยลุ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดเขาเลยนะนะครับ จริงๆผมจะให้พี่ๆที่ รับนะครับก็ เลือกมาเลยนะครับว่าจะเอาลุ้นที่เท่าไหร่อะไรนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง <laughs> กำลังหยิบมาเรียงนะครับอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับแต่ว่าเพื่อความแฟร์นะฮะความแฟร์กับทุกท่านนะครับก็นะครับ ไม่ไม่รู้นะฮะอันไหนเป็นอันไหนนะครับก็ วัดดวงกันไปนะครับ วัดดวงกันไปนะครับ ก็ทั้งหมดสิบแถวนะครับแถวละสิบองค์เนาะนะครับ ก็ให้พี่ๆที่จองเข้ามานะครับก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเอา องค์ที่เท่าไหร่นะครับบอกได้เลยนะครับ ก็ผมไม่ได้มี number หรือเบอร์มาแปะให้นะครับก็เอาเป็นการเรียงนะครับแถวละสิบองค์นะครับ แล้วก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ ก็มีพี่ๆที่เมื่อกี้ผมไลฟ์แล้วนะครับก็เลือกมาบ้างแล้วนะครับ ก็ มีแถวแรกนะซะเยอะนะครับ <laughs> องค์แรกองค์สองอะไรเงี้ยนะฮะก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับขอให้ได้เนื้อดีๆทุกๆท่านนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจนะว่า มันต้องมีกระดาษหรืออะไรยังไงนะครับผมก็ เข้าไปดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับก็เข้ากันไปนะครับ แต่ดูจากรูปทรงของ กล่องแล้วก็คล้ายๆกับ หลวงปู่โต๊ะเนาะครับกล่องจะโค้งๆแบบนี้นะครับ คล้ายๆหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่ น่าจะเป็นบริษัทเดียวกันนะครับที่จัดสร้างจัดทำกล่องเนาะนะครับ ครับ ครบไหมนะครับ <laughs> ถ้าไม่ครบเป็นเรื่องนะเนี่ย ครบยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคแถวสุดท้ายครบ นะฮะ ก็เดี๋ยวจะหาว่า อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมลองไลฟ์ดูแล้วเมื่อกี้นะครับลองบันทึกหน้าจอดูแล้วนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ <laughs> ก็เลยต้องมาบันทึกวิดีโอต่างหากนะครับเดี๋ยวก็จะเอาลงนะครับตัดลงได้เลยนะครับ ก็คนแรกนะครับที่โยนมานะครับ ที่หนึ่งนะครับรุ่นที่หนึ่งที่สองที่ห้าที่เก้าที่หนึ่งที่สอง นะครับที่ห้าแล้วก็ที่เก้านะครับเอาที่เก้ามาก่อนปึ๊บ นะครับ แปด ที่หนึ่งที่สอง ใช่ไหมที่หนึ่งที่สองนะครับแล้วก็ที่สามด้วยนะครับแล้วก็ที่ห้าแล้วก็ที่เก้านะครับก็เว้นสี่ไว้อันเดียวนะครับ นะครับนอกนั้นสี่อันนี้นะครับสี่อันนี้นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ พี่หนึ่งห้าลุ้นนะครับ ก็อยู่นี่นะครับของพี่หนึ่งนะนะครับคนแรกนะครับ คนที่สองที่โยนมานะครับ เลือกสี่สิบเก้าพี่ทอมเนาะแถวสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบเก้าก็แถวที่ห้าองค์ที่เก้านะครับนี่แถวนี้ของพี่ทอมนะครับ พี่อ่าพี่สิริเลือกเลขแปดนะครับเลือกเลขแปดก็ต้ององค์นี้นะครับก่อนเลขเก้านะครับนี่ของพี่สิรินะนะครับแล้วของเจ้าแป้งนะครับให้หยิบเลยนะครับสี่ลุ้นนะครับ สี่ลุ้นนะครับ พี่วรพลรับสิบเก้านะครับ หนึ่งนี่ยี่สิบสิบเก้าก็ต้องเป็นองค์นี้นะครับนี่พี่วรพลนะครับสิบเก้านะครับเจ้าแป้งสี่ลุ้นนะครับ หยิบได้เลยนะครับเอาแถวท้ายๆบ้างนะแป้งกลางๆแล้วกันหนึ่ง นี่เจ้าแป้งสอง นะครับสามนะครับแล้วก็สี่นะครับเจ้าแป้งสี่ลุ้นผ่านนะครับ แล้วก็พี่เสกนะครับ พี่เสกเนี่ยคนดีที่สุดนะครับ โอนคนแรกนะครับเอาหมายเลขร้อยไปเลยนะครับเอาสุดท้ายเลยของพี่เสกหมายเลขที่ร้อยนะครับ นะครับแล้วก็ มี พี่ นิวสองลุ้นนะครับสองลุ้นพี่นิวก็เอาเป็นแถวนี้กับแถวนี้มั่งเนาะนะครับแถวนี้เอาองค์กลางๆนะครับปึ๊บ กับองค์แรกๆปึ๊บนี่ของพี่นิวนะครับนี่ทุกๆท่านนะครับ ดังนั้นนะครับยังไม่โยนเนาะแล้วก็นะครับที่เหลือนะครับก็เดี๋ยวรอโยนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวให้เลือกนะครับเลือกได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ